ภาพยนตร์เรื่อง Twister ในปี 1996 ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักทอร์นาโดวิทยา จากที่การเตือนหรือสัญญาณเตือนทอร์นาโดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะเตือนได้แค่ 30 นาที แต่นักธรณีวิทยาพวกนี้จะล่าทอร์นาโด เพื่อที่จะเอาตัวเซ็นเซอร์เป็นวงกลมเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วแต่เพื่อที่จะไปวางในกลางทอร์นาโด เพื่อให้การเตือนเนี่ยได้ยาวนานขึ้น อย่างเช่นว่าเตือน 30 นาที แต่ถ้าเอาเซ็นเซอร์ไปประมวลผลจาก 30 นาทีก็จะสามารถเตือนได้เป็น 2 ชั่วโมง และมีเวลาเตรียมตัวรับมือกับทอร์นาโดได้ครับ และสิ่งที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ เรื่องราวของนักทอร์นาโดวิทยา 2 กลุ่ม เขาจะมาห้ำหั่นกันเพื่อแย่งชิงทอร์นาโด ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังอัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นแบบขับรถไล่ล่าทอร์นาโด หนึ่งที่อดพูดถึงไม่ได้ก็คือการถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาไปถ่ายทำสถานที่จริง ที่เคยโดนทอร์นาโดถล่มว่าธรรมชาติสวยมากครับ ธรรมชาติในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยงาน location นี้ไม่ธรรมดาครับ ภาพยนตร์เรื่อง Twister ในปี 1996 นำแสดงโดยบิลแพคตัน เฮเลนฮันต์ร่วมด้วยฟิลิปซีมอร์ฮอฟแมน เป็นผลงานการกำกับของแจนเดบองสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ